สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various คลิปนี้คุณยายจะมาเล่าสูตรบำรุงแล้วก็ดูแลบอนสีที่คุณยายเลี้ยงไว้นอกตู้เนี่ยค่ะ อยู่นอกตู้นะคะ ให้ใบใหญ่ๆ แล้วก็แตกกอทั้งปีเลยค่ะ อันนี้ไปดูแต่ละต้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นแรกค่ะ ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ค่ะ อันนี้เป็นบอนสีชายชนนะคะ ส่วนต้นนี้ค่ะ ข้างล่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ดูข้างล่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็น bubble ค่ะ bubble lace นะคะ ส่วนใบใหญ่เนี่ยค่ะ ใบใหญ่นี่ก็คือลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ ส่วนข้างในนู้นเลยค่ะ ข้างในนู้นที่เป็นจุดๆนะคะ ที่เป็นจุดๆนะคะ อันนั้นก็คือเป็นนกกระทานะคะ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าใหญ่มากเลยนะคะ ทั้งใบก็ใหญ่แล้วก็กอเต็มเลยค่ะ เนี่ยค่ะ คุณยายตั้งไว้ที่ชั้นวางแคคตัสนี่ค่ะ ข้างบนนี้ค่ะ ข้างบนเป็นชั้นวางแคคตัสค่ะนะคะ คุณยายไม่ได้มีโรงเรือนนะคะ ก็เอามาวาง อันนี้เป็นชั้นแคคตัสใช่ไหมคะ คุณยายก็วางใต้นี้ค่ะ บริเวณนี้ก็จะถูกแดดครึ่งวันเช้าค่ะ ปริมาณแดดก็พอเหมาะเลยค่ะ กับการเจริญเติบโตของบอนสีนะคะ วันนี้สูตรที่คุณยายนำมานำเสนอนะคะ ในการบำรุงก็ใช้เพียงสองสิ่งเองค่ะ สองสิ่งที่หาได้ง่ายๆนะคะในครัวเรือนนะคะ จริงๆแล้วสูตรบำรุงเนี่ยมีหลายสูตรมากเลยค่ะ แต่ว่าต้นไม้ก็เหมือนคนนะคะ ต้องกินอาหารที่หลากหลาย เพราะฉะนั้นสูตรบำรุงก็จึงมีหลายๆสูตรผลัดเปลี่ยนกันนะคะ สองอย่างนี้อย่างแรกเลยค่ะ อย่างแรกเลยก็คือผงชูรสค่ะ นี่ค่ะ ผงชูรสนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็อย่างที่สองค่ะ ใช้สองอย่างแค่นี้เองค่ะกะปิค่ะ ก็ครึ่งช้อนชา ผงชูรสเนี่ยเมื่อละลายน้ำแล้วก็จะเป็นกรดอะมิโน ช่วยกระตุ้นทำให้ต้นไม้เติบโตเร็ว ถ้าเป็นพืชดอกพืชผลก็จะกระตุ้นการออกดอกออกผลด้วยนะคะ ส่วนกะปิเนี่ยมีแคลเซียมโอเมก้าสามสูงมากเลยค่ะ เป็นสูตรที่บำรุงทำให้รากเจริญเติบโตดี อีกทั้งช่วยให้พืชเนี่ยอายุยืนค่ะ อยู่ได้หลายปีเลยค่ะ แล้วก็รักษาความสดใสของต้นไม้ของพืชของท่านผู้ชมเนี่ยไว้ได้ยาวนานเลยค่ะ วิธีทำนะคะ ก็ใส่น้ำค่ะ นิดหน่อยค่ะนะคะ แล้วก็ละลายค่ะ ละลายทั้งกะปิแล้วก็ผงชูรสค่ะ ให้เข้ากันค่ะ พอเราละลายเสร็จใช่ไหมคะ ทั้งสองอย่างให้เข้ากันนะคะ ให้เป็น อ่า ละลายเป็นแบบนี้เลยค่ะ ใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าต้องละลายให้ ให้หมดนะคะ เพื่อจะได้ดูดซับได้อย่างรวดเร็วค่ะ เดี๋ยวนะคะกะปิค่อนข้างละลายยากนิดนึง เพราะว่าเป็นก้อนค่ะ แต่ผงชูรสนี่ละลายง่ายค่ะ อ่า พอละลายเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ ใส่น้ำค่ะ นี่ค่ะ น้ำค่ะ น้ำประมาณสามลิตรค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนค่ะ คนให้ทั่วถึงกัน อ่า เสร็จแล้วไปดูที่ต้นเลยค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะลดให้ดูนะคะ ลงมาดูใกล้ๆข้างล่างเลยค่ะ ที่ต้นเลยค่ะ ขยับเข้าไปที่ต้นเลยค่ะ ข้างล่างเลยนะคะ อ่า นี่ค่ะ คุณยายแบบให้ดูก้านต้นนะคะ โคนต้น นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ดูก้อนนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาใกล้ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ กอเต็มกระถางเลยค่ะ ใหญ่มากเลยค่ะ วิธีการลดนะคะ เราก็ลดที่ โคนต้นเลยค่ะ โคนต้นเลยค่ะ ลดให้ชุ่มเลยค่ะ ลดให้ชุ่มทุกต้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้บับเบิ้ลค่ะ เนี่ยค่ะ ดูบับเบิ้ลค่ะ นี่ค่ะ บับเบิ้ล นี่ค่ะ บับเบิ้ลก็สวยงามเลยนะคะ เห็นไหมคะ แดงสวย นะคะ ลดโคนต้นเลยค่ะ มีถาดรองนะคะ คุณยายใช้ถาดรองนะคะ อ่ะ ลดต้นนี้ด้วยค่ะ ต้นนี้ยังไม่ลด มีถาดรองทุกต้นเลยนะคะ อ่า อันนี้เป็นนกกระทาค่ะ ส่วนนี้เป็นลูกไม้ป่าก้านดำค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะเอามือวางทาบให้ดูนะคะ ว่าความใหญ่ ของใบเป็นอย่างไรบ้าง นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ลูกป่าก้านดำ ลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ อันนี้เป็นชายชนค่ะ นี่เป็นชายชนนะคะ อันข้างล่างนี่เป็นบับเบิ้ลค่ะ นะคะ สูตรที่ใช้นี่ก็สะดวกมากเลยนะคะ หาง่ายค่ะ ในครัวเรือนทุกท่านก็มีอยู่แล้วใช่ไหมคะ ใช้ทุกสัปดาห์ค่ะ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งค่ะ กอก็จะใหญ่ สวยงาม ใบใหญ่ แต่กอทั้งปีเลยค่ะ แค่สูตรง่ายๆแค่นี้ แล้วก็วิธีก็ไม่ยุ่งยากค่ะ การเลี้ยงบอนสีนอกตู้ ก็จะได้ผลอันน่าชื่นใจแบบนี้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ